ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็นปาล์มแรงอยู่ไม่ต้องรีบ มันลากไหม รู้กันครับ มาแล้วมานี่แล้ว สวิงอยู่นี่ ไม่รู้ปลาอะไร เขย่าเขย่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็นตัว
ไอ้สากไอ้สาก
อะ ไม่ขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะไอ้สร้อยใหญ่ ลากมาครับลากมาลากมาลากมา ปล่อยหย่อนย้อนย้อนย้อนอย่าลากหนีหย่อนเข้าตะกร้า หย่อนเข้าสวิงหย่อนครับโอ้แน่แน่ ลากมานี่แล้วก็หย่อนอย่าดึงปาล์มหนี ครับหย่อนครับโอเค ไปแล้ว ตัวแรกกับตัวสองใครใหญ่ คอกเดียวป่ะเอ้ยนี่ใหญ่ป่ะ ใหญ่ป่ะป่ะใหญ่ป่ะ
นิดนึง น่าจะคู่มันนั่นแหละ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คุณหลุดของผมไปไงแล้วมันก็ไม่เอาไง
ลา
ไปกัน
<laughs> เป็นไงครับ
สุดยอดสุดยอด
ทีมแรกเจอกันเป็นไงเป็นไงเอาก่อนเอาก่อนช่างเอกเขาต่อให้ช่างเอกเขาต่อให้
สนุกเลยสนุกเลย เอกอยู่ไม่ได้แล้ว ของผมหลุดไปแล้ว2 ที 3 ทีใส่หายแล้ว
ครับ ช่างเอกเขาต่อให้ เอาครับเก็บก่อนได้ก่อน สองตัวนะครับแต้มที่สอง
หมดแล้ว ที่5
เสียดายมาแบบถ้าทันหัวค่ำมันจะมันกว่านี้
ใช่ครับ จะได้มาระวังนะ
เวลามันก็จะเยอะขึ้นไง
ได้
มาทันช่วงหัวน้ำมืดน้ำดำอาจจะดีมาก ไม่เป็นไรครับมีโอกาสทั้งคืน ลุ้นลุ้นลุ้น ครับ อันนี้ทีมงานเราโดนฝนนะครับ ฝนเพิ่งจะหยุดไปนะครับ ตกกันแบบฝนตกนี่แหละครับเพิ่งจะมาถึงหมายกัน ลุ้นกันต่อครับ ทีมงานนาโดปั๊บป่นอีกแล้วมาอีกแล้วเยือนกันอีกแล้ว
เพิ่งมาผลครับปีนี้
<laughs> เราลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะสนุกแค่ไหนขึ้นมาแล้วนะครับสองแต้ม
ไปฝากเสียบตรงนั้นให้
ได้ครับ ว้า เอาครับ เมื่อกี้เกี่ยวเหยื่อไปเมื่อพักเดียวนี่เองอะไอ้คันที่มาเอาข้างหน้าเปล่าหรือคันก่อน
การก่อนครับ
เอาโดนอีกแล้วใจเย็นครับไม่ต้องลนไม่ต้องลนไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆให้ปลามันได้มีโอกาสหายใจมั่งครับ ใจเย็นๆสวิงเรา ทั้งเอกสวิงครับ
อันนี้ยกได้อยู่ครับไม่เป็นไร
ไม่ต้องลนไม่ต้องลนใจเย็นๆครับเดี๋ยว ยก
ตัวเล็กใช่ไหม
ครับ
ตัวเล็กยกอยู่
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆครับเนิบๆ
โหมันดึงร้องเลยเนี่ยตัวเนี้ย
กะเอาตายเลยอ่ะ
ใช่
ไม่มีให้ปลาหายใจหายคอเลย ขาวๆอีกแล้วขาวๆสวิงครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขาวๆยกเลยเหรอ
ไม่ต้องเดี๋ยว ไต่ยกให้ดูไต่
โอเค
เป็นใครด้วยเนี่ย
น่า โอ้แน่นอนแน่นอน เอาไหนยกขึ้นหน่อยครับ
โอ้ยขาดว่ะ
ยกขึ้นหน่อยครับ
จัด
โอ้โห
ครับ
สวยงาม
แกะกันนะ
โอเคครับ โอ้โห
ทีม
ไม่ไว้หน้าไม่ไว้หน้าคนเก่าเขาบ้างเลยอ่ะ <laughs> สับเอาสับเอาเลยอ่ะโอ้โหไม่ป๋าไม่ได้พักเลยอ่ะ เอา เดี๋ยว ใส่ตะกร้าไหมตะกร้าใส่ตะกร้าเลยไหมอ๋อตะกร้าครับ
เวก็ทำงานแล้วครับผม
ไหนคันไหนโดน
ครับคันไปทำงานแล้วคันไปทำงานแล้ว
แรงเหมือนกันเว้ย
ทำงานแล้วโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยถ้าผมเฝ้าอยู่ข้างหลังผมไม่เรียกเอาเนี่ยผมจะแอบเอา <laughs> คันใครคันมันเหรอ
ครับ
ไม่ว่ากัน
ฝีมือใครฝีมือมัน
ไม่เท่าไหร่วะ
อ้าวมางานเข้าแล้วครับ
มันยอมแล้วอ่ะ
สวิงไอเบเกียว เบเกียวเบเกียว ปลาอะไรยังไม่เห็นครับนี่ไปไกล
น่าจะเหมือนเดิมมั้งครับ
ฮะไอ้สร้อยปะ
น่าจะสร้อย
ได้อยู่
คล้ายๆกัน
ได้แล้วครับได้แล้ว อย่าให้ช่างเอกรอด เป็นมือตะขอ มาแล้วมาแล้ว
ไปสัน
แรงมันดึงไปไกลเลยเนี่ย
โอ้ยต้อนรับดีจัง
วิ่งยาวเลย
กินข้าวยังไม่อิ่มเลย ไม่ได้ยินเสียงลอกเลยอ่ะ
สร้อยเหมือนกัน
หวดอย่างเดียว ขาวๆมาอีกแล้วครับ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะอีกแล้วมาอีกแล้วครับ นางเอกของเราช้อนใจเย็นใจเย็นลากปลามาลากปลามาครับ ปล่อย พันใครไม่รู้น่ะ
อ๋อของใครไม่รู้วะ ของตัวเองวะเนี่ยอ๋อของ
ใช่ปะ
ฝั่งนู้น
อะไรหรอก
มาโดเหรอ ขึ้นมาแล้วครับ
กูเดกูเดกู
ตัวใหญ่ปะ
ย่ำไปหน่อย นี่พวกอยู่นี่ ไม่ไว้หน้าเขาเลยอ่ะสองคนน่ะโอ้โห
สาทิ้งคันไปแล้วนะเนี่ย
ฮะ
นั่นน่ะ
ยังจะเรียกอีกใช่ไหมเอาปลาออกจากสวิงเลย
ง้างเลยว่าตัวนั้นแล้วนะ
แก้มก็คมอันตราย
แก้มมันคม
สะบัดพัวเดี๋ยว เฮ้ย โวยวายอะไรครับฝั่งหน้า
ระวังนะระวังนะ
ตรงแก้มมันคม ผมเคยโดนแล้วเปิดออกโอ้ หมดอารมณ์ตกเลย ตรงแก้มตรงนั้นคม ยังก็มีดโกนอ่ะ
อ๋อแก้มันนี่คมเลยใช่ไหม
ครับ
เหมือนไม่โกนเลย
ผมเคยโดนแล้วไงถึงชอบพูดในคลิปบ่อยๆให้ระวังระวังใครที่ยังไม่เคยโดนอ่ะโอ้โห
จับ ได้แต่ต้องจับแบบจีบ
ใช่ครับล็อกก็ล็อกใต้นี่เลยใต้คีบมันเลย
จีบตรง ใช่ ใช่
ถ้าไปจับพอดีแก้มพอดีแหละสะบัดพัว
ดังพัวเลยเหรอ
ครับ
หวาย
สัญชาตญาณของปลาครับแล้วก็เบ็ดอยู่ในปากปลาแล้วห้ามจับด้วย
มันก็คล้ายๆกับไอ้นั้นน่ะคล้ายๆกับปลาดุกอ่ะถ้าจับผิดมันก็สะบัดอ่ะ
ครับ
แกะกินหมดเลย
แทบทุกตัวนะไม่ได้เป็นบางตัวนะแทบทุกตัว
ลองกูมาด้วยมั้งน่ะสายกูเลยเนี่ย ใช่ไหม
สายผมเองวะดิ
สาย
เล่นตัวเองมา
พี่อีป่ะหรือสลิง
เล่นคันนู้นมา รู้ไหม
กระพวนดังอีกแล้วครับ
โอ้โห
ดังอีกแล้ววงแตกแล้ว โอ้โหนี่คันนี้เอง มุมถ่ายแล้วไม่มีครับถ่ายได้อยู่มุมเดียว มุมถ่ายไม่มีเดี๋ยวไปใกล้เดี๋ยวก็ไกลสวิงอยู่นี่ครับ สวิงมีไหมมีเบ็ดไหม โอ้โหโอ้โหเข้าท้องเรือโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยไอ้สาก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 
ไอ้สักไอ้สักไว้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 
ไอ้สาก เดี๋ยว ติดเบ็ดไปแล้ว
เดี๋ยวระวังระวัง
เอา ปล่อยแล้วนะ กดกิ๊บลูกหมุนเลย
เอาลงก่อนเอาลงก่อนอย่าเพิ่งให้มันดิ้นจับก่อนครับเดี๋ยวสวิงขาด
ไม่ผมปล่อยแล้ว อย่าให้วางลงนะวางลง
เอาผ้าจับผ้าจับผ้าจับปลา
นั่นผ้านี่นะนี่ห่อ
นี่ผ้าเขียวๆเลย ครับ
จับคอมันนะ
ครับกำล็อกให้อยู่เลยครับ
จับฮะ
เดี๋ยวมันสะบัดแล้วสวิงขาดครับโอเค เดี๋ยวค่อยปลดเบ็ดครับเดี๋ยวค่อยปลดเบ็ด
เอาไหนล่ะ
ระวังระวังระวัง
ไอ้นั้นไหน
ระวังระวังครับระวังปลดเบ็ดออกจากปากปลาก่อน เดี๋ยวสวิงที่หลัง
ไม่เดี๋ยวเอาไอ้นั้นเอาครีมก่อนครีมไปไหนเอกเอาใครเอานั้นไปไหน
ครีม
นั่นละเปิดขึ้นนะก็เห็นแล้ว นู่นฝานู่นสายฝา
ฮะ
ครีมวนฝา
ไหน เอา
ต้องแถวขี่ไปแล้ว
ปลดออกก่อนครับอันตรายไม่ต้องรีบครับ มันอย่าให้มันสะบัดได้โอเค
โอเคโอ้สวย
หย่อนใส่ไปในตะกร้าเลยในตะกร้าเลย
ไหน
สาย
เอาอีกแล้ว โอ้
รถเลยสาย
สักเหลืองสักเหลือง
หล่อเลยอ่ะตายแล้วโอ้ย
ไอ้ที่คุยกันปลาใหญ่เข้ากองกลางหมด
โอ้ยตายแล้วตายแล้วดูดิ เอายัดไม่ได้ก็จะยัดเอาตะกร้าเอายัดไม่ได้ก็จะยัดเอา
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
เสร็จ ให้ปลดเบ็ด
ดีนะผมปล่อยผมใส่ไป3 ตัวไง
นี่แหละครับแจ๋ว
สุดยอดไหมไต่
แจ๋ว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 อยู่
พี่ข้างหลังพันกัน
ไอ้กระพวนทำงานกินข้าวไม่อิ่มอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว นี่ หามข้าวกระจายก็แบบเนี้ย
ตามข้าวกระจายเลย
ดูครับ ไม่ธรรมดา อ่ะยาวๆครับ
กระเบน
โดนอีกแล้ว
ระวังจะลุยน้ำนะ
ระวังระวัง
ระวังหางมัน
ระวังหางอย่างเดียวครับกระเบน ตัวไม่ใหญ่
เพิ่งบ่นอยู่เมื่อกี้ว่ากระเบนกับฉลามไปไหน
โอ้โหเจ็บหมดนั่นน่ะเงี้ยงมันน่ะโผล่เลย
ตัดก่อนเอาครีมตัดก่อน
กินไม่ใส่
ฮะ
ลองกิน
เอามือลูบเลยหางอ่ะ
เบาๆดิ
อ่ะ
ได้ไหม
เดี๋ยวเอาติดสวิง หักหางก่อนครับระวังหาง ระวัง
เอาไต่ ตัด
ระวังหางระวัง
ผมไม่ถนัด
แล้วทีมผมไม่มีใครขับเลยนะ เดี๋ยวต้องใช้ครีมสอง
สองอันมันมีสองอัน
อันมันมีเงี้ยงสองอันนะ
มันมีสองอัน
ครับใช้ครีมสองตัวเดี๋ยวผมจะกดหัวปลาไว้
อีกอัน
ตอนนี้กดไม่ได้ต้องใช้ครีมล็อกหางก่อน
หนีบหางไปเลยหนีบตรงโค้งก็ได้
หนีบเลยล็อกเลย ครับดึงออกทีละเงี้ยงครับ ฉีกทีละเงี้ยงก่อนฉีกเงี้ยงบนก่อนยี่อย่าทิ้งไว้ในเรือ
โยนลงน้ำไป
ทิ้งลงน้ำครับอย่าทิ้งไว้ในเรือ ทิ้งลง ในน้ำเลยทิ้งไว้ในเรือไม่ได้เดี๋ยวเราเตะยังอยู่ เคาะเคาะเคาะ มันจะทิ่มเราเองเลย นั่นแหละครับฉีก
หมดยัง
ฉีกครับฉีกฉีกฉีก นั่นแหละเอาให้หมดเลย เรียบร้อยครับ ไม่ต้องรีบเอา กดเบ็ดได้เลย
เพิ่งบ่นอยู่เมื่อกี้ไปไหนหมดกระเบน
ใส่ตะกร้าเลยครับแจ๋ว โอ้ปลาอะไรผ่านมาเก็บหมด โอ้ผ่านไม่ได้เลยเบ็ดอันนี้ ร้ายจริง
ทดลองของใหม่อะ ทำงานดีไว้ น่าซื้อมาใช้อีกนะเป็นอย่างนี้
สวิงหรืออะไร
นะสวิง สวิง
เรามาเจอกันตอนเช้าอีกนะครับ โดนฝนโอ้ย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 โหลอยริ้วเลย
มันไม่ถนัดแล้วมันก็ต้อง <laughs> ต้องวนอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ ก็ข้างเราที่เรามันไม่ถนัดนะเนาะ
ใช่เราก็ต้องปัดเรา
<laughs> ต่อกันน้ำเช้าครับ
กินทีละสองตัว
บรรยากาศ ทะเล มีสายลอยเรา ก่อนอื่นมา หาเหยื่อกันก่อนครับ ตอนเช้า โสยงง ปลาข้างหลง พันกัน
ไม่มัน
โดนโดนโดน
เต็มแม็กเต็มแม็ก3 4 5
เห็นไหม โอ้โห เอาอีกแล้วเอาล่วงอีก ระวังโดนสวิงนะโด เดี๋ยวพันกันดิเอาคันเบ็ดออกก่อนแป๊บนึง มันจะ ลงอันนี้ หาเหยื่อ
เต็มปากเต็มคำ
เผื่อไปเจอฝูงปลาสาก อย่างชอบเลยปลาสาก
ถ้าเป็นกุแลก็จวดเลยนะ
เริ่มเข้า
อุ้ยปลาทูใหญ่
ปะทูรู้เรื่อง
โดน
อุ้ยนั่นแหละปลาลอยอินทรีอย่างดีเลยนั่น
เอาขึ้นเลย
เบี่ยงเข้าไปเบี่ยงเข้าไป ตอนเช้าวุ่นวายหาเหยื่อ
โอ้ พวงแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
เราโดน
แดง
ปลาเหลืองโอ้ยปลาเหลืองเป็นพวงเลย
นี่ป๋ายกโอ้ยนี่ป๋า
โอ้โห
ดูนี่ดูนี่เอาขนาดไหน
โดน โดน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 เอา โอ้โห
โอ้ยเหลืองใสสวยด้วย
เป็นแถวเลย ใส่เหยื่อเอาดูนี่พวงนี้อีกพวงหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยมีทั้งเหลืองมีทั้ง
ทางเหลืองโอ้โห
ปลาพวง ปลาอะไรหลุด
ปลาพวง
แจ๋วแจ๋ว
ปลาสากเล่นเหรอหรือว่า
ขาดไปแล้วเหรอ ใส่เหยื่อ ใส่สวยนะแต่ละตัวนี้นะ
ไหนกำลังสวย
ใส่สวยใส่กำลังทอดเนาะแล้วโดนอีกแล้วเนาะ
ปลาเหลืองอีกแล้วมั้งเนี่ย วิ่งแบบนี้นี่น่าจะเป็นปลาเหลือง
หนักตึกอะ
ทำขา ดเหรอ มันไม่เปลี่ยนชุดใหม่ลง เปลี่ยนชุดใหม่เลย มันจะได้เป็นพวง
ไอ้คุ้มเหรอ
มันจะไม่ทันการ
เวลาไม่คอยเหรอ ต้องให้ไวนะ
โอ้ว่าอยู่ปลาเหลืองเต็มแม็กโอ้หลุดไปตัวหนึ่งหลุดไปสอง
โอ้โห
ดอกนี้เข้าไป
เอานู่นโดนอีกแล้วนู่น นู่นก็โดนนู่น
เราเน้นตัวนี้ไว้ก่อน
นู่นก็โดน
เอาหลุดไปแล้วหนึ่ง
ไม่ต้องแย่งครับต้องแย่งกันได้กันทุกคน
ได้แน่ได้แน่
ได้แน่ ตะเหลือง
ใสสวยอยู่นะ
นะครับปลารวมนะครับ
นั่นน่ะ
มาถ่ายแบบ เออดีนะมาถ่ายแบบ
โอ้โห
หลากหลาย
โอ้โห
ไม่รู้จะสุดไปยังไงแล้วนะ
มีปลา กลางคืนแล้วครับ สร้อยนกเขา
ยอดแจ่มว่ะเฮ้ยส่งมาด้วยนะ
สาด เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
เนาะ
ต้องมาอีกแน่นอนเราต้องโดนกันอีก
ขนาดเวลาด่วนๆโดนทั้งฝนทั้งลมก็ไม่กลัว
ฝนเหมือนไม่กลัวแล้ว
โอ้
ถ้ามาจัดหนักแน่รอบหน้าเจอกันแน่นอนครับ
มาดึกไปหน่อยเนาะ
ใช่ครับมาดึกไปหน่อย
เสียดายช่วงหัวค่ำเราพลาด
ใช่
ไม่เป็นไร
รอบหน้าเดี๋ยวโดนกันใหม่แน่นอน
เจอกันใหม่